ยายยงทงเชียรกคุณลเบโเอเตียนกิีเสกเชี่ยวชาญวัชชินงยายยงงเชียุณลเบโวอเตียอมกาเสงสาวังเอลเลงยอตจแทนชันมออทับแบโอจงเ